รายงานข่าวด่วนครับในขณะที่โดนัลด์ทรัมป์จ่อแบนพลเมืองกัมพูชาห้ามเข้าประเทศ เพราะเขาบอกเหตุผลว่าเขาสงสัยว่ารัฐบาลกัมพูชาเนี่ยไม่ให้ข้อมูล ซึ่งอาจจะเกี่ยวเนื่องกับความปลอดภัยของประเทศล่าสุดครับ ย้อนกลับมาดูประเทศไทย สหรัฐอเมริกากลับยกระดับความปลอดภัยของประเทศไทย เป็นความปลอดภัยขั้นสูงสุดเทียบเท่ากับญี่ปุ่น ออสเตรเลีย แคนาดา แล้วก็สิงคโปร์ครับวันนี้ 16 มิถุนายน 2568 ครับนับว่าเป็นข่าวดีของประเทศไทยล่าสุด กระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาครับได้มีการจัดอันดับการเดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทยอยู่ขั้นสูงสุด หรือว่าลำดับที่ 1 เลยก็หมายความว่านักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวประเทศไทยทั้งปลอดภัย เทียบเท่ากับไปเที่ยวญี่ปุ่น เทียบเท่ากับไปออสเตรเลีย แคนาดา แล้วก็สิงคโปร์ซึ่งการยกระดับประเทศไทยในระดับความปลอดภัยระดับที่ 1 หรือความปลอดภัยในระดับสูงสุดนี่ก็เทียบเท่ากับการการันตีว่ามาประเทศไทยนอกเหนือจากความปลอดภัย การเตรียมความพร้อมในการต้อนรับนักท่องเที่ยวในทุกกลุ่มแล้ว ยังรวมถึงการเจริญเติบโตของการท่องเที่ยวในเรื่องของภาคธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร ไม่ว่าจะเป็นการบริการต่างๆ ที่มีแนวโน้มที่จะฟื้นตัวดีขึ้น มีการสร้างงานสร้างรายได้สร้างอาชีพ และก็การกระจายตัวไปสู่ภูมิภาคต่างๆ ของประเทศไทยก็เหมือนกับการกระจายรายได้ไปสู่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งตลาดท่องเที่ยวของสหรัฐอเมริกาที่ต้องบอกว่าเป็นตลาดท่องเที่ยวที่มีศักยภาพสูงมากๆ และนักท่องเที่ยวก็มีคุณภาพด้วยไม่ว่าจะไปทะเลที่ภาคใต้ ไม่ว่าจะขึ้นเหนือต่างๆนะครับ ตอนนี้ถือว่าเป็นข่าวดีครับที่สหรัฐอเมริกายกระดับประเทศไทย สู่ประเทศที่มีความปลอดภัยขั้นสูงสุด